สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำสปอนเซอร์ใจดีของเรากันก่อนเลยนะครับ กับเว็บไซต์ เกมเด็ด ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารวงการเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือเกมคอนโซล หรือว่าเกม พี ซี ก็มีพร้อมครบจบในที่เดียว เปิดดูได้เลยนะครับ เกมเด็ด ดอท คอม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noomer one นะครับ กับเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มี patch อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่คอนเทนต์ของ patch ปัจจุบันนะครับ เพราะว่า patch วันนี้อัปเดตน้อยมาก แต่มีข่าวสารที่ประกาศล่วงหน้าเข้ามานะครับ ที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับอัปเดตวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับ เป็นอัปเดตใหญ่นะอ่าเดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยว spoil ให้ฟังคร่าวๆก่อนก็คือมีการปรับสมดุลคุกกี้ครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งปรับทั้งคุกกี้และชุดอุปกรณ์ในเกมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนก็คือเป็นการยกเลิกการเปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ สอง เซตนะครับ คือตอนแรกเนี่ยในวันที่ สี่ ธันวาเนี่ยเขาจะมีการเปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ สอง เซตเนาะซึ่งมันก็จะเป็นเซตที่เพิ่มความเสียหาย passive กับเซต cri damage เขาก็ยกเลิกไปเลยนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบันเนี่ยชุดมันเยอะ แล้วทำให้ผู้เล่นเนี่ยทำชุดยากนะ ไหนจะทำออฟแมวให้เลเวลห้าให้ตรงสายให้สีแดงนู่นนั่นนี่อีกเนาะอ่าเขาก็เลยยกเลิกทิ้งแล้วมาโฟกัสที่การปรับสมดุลแทน ซึ่งตรงเนี้ยคือรายชื่อคุกกี้ที่ได้รับการปรับสมดุลในวันที่ สี่ นี้ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลย ตัวแรกคุกกี้รสทุเรียนหนามแหลมนะครับ เพิ่มความเสียหายที่ก่อโดยรวม อ่า หลักๆก็คือคุกกี้รสทุเรียนเนี่ยน่าจะทำ damage ได้ดีขึ้น ทั้ง skill พิเศษและ skill ไม้ตาย อาจจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือเพิ่ม damage พื้นฐานของตัวละครเลย อะไรก็ได้เนาะ แต่โดยรวมไม่น่าส่งผลต่อระบบเกมโดยรวมครับ หลักๆก็คือจะลง raid แชมป์ได้ดีขึ้น ลงวงกตได้ดีขึ้น raid แชมป์เนี่ยลงได้ดีเพราะไม่มีตัวอื่นมาแข่งแล้วสำหรับธาตุดินเนาะ อ่า ตัวที่สองคุกกี้ dark choco ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เพิ่มความเสียหายท่าไม้ตาย แล้วก็ฟังก์ชัน passive ที่ก่อ หลักๆตัวนี้มันตก meta ไปแล้วนะครับ หลังจากมีโคลาบี เพราะฉะนั้นการ buff มันมาในครั้งนี้ก็คงจะดีขึ้นแค่โหมดวงกตเหมือนเดิม เพราะว่า Dark Choco เนี่ยมันเน้น damage แบบ burst เนาะไม่ได้เน้น damage ที่เป็น ดี พี เอส ระยะยาว ในการเล่นคอนเทนต์บอส raid raid แชมเปี้ยนเนี่ยเราต้องการ damage ระยะยาวเนาะแต่ Dark Choco เป็น damage ระยะสั้น เพราะฉะนั้นก็น่าจะทำให้การเล่นวงกตเล่นได้ง่ายขึ้น ทั้งทุเรียนและ Dark Choco เลยสำหรับใครที่มีคุกกี้สองตัวนี้ดาวไม่เยอะ ผมว่าจะเล่น วงกตได้ง่ายขึ้นมากๆหลังจาก patch วันที่สี่อ่า ต่อมาคุกกี้รสข้าวลายตัวนี้เป็นไฮไลท์ของการอัปเดตครั้งนี้เลยนะครับเพราะว่า มันเป็นคุกกี้ที่ถูกบูลลี่มากที่สุดในปัจจุบันนะครับเพราะมันไม่เก่งเลย อ่าซึ่งการปรับครั้งนี้เป็นการ buff นะครับให้มันเก่งขึ้นมากๆอย่างข้อแรกบอกว่าเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีของสกิลพิเศษ หมายความว่าเราสามารถกดสกิลพิเศษที่เป็นสกิลยิงรัวเนี่ย ได้มากกว่าหนึ่งครั้งซึ่งไม่รู้เขาจะทำมากี่ครั้งนะครับ สกิลพิเศษของข้าวลายเนี่ยเป็นสกิลยิงรัวที่แรงกว่าท่าไม้ตายนะครับแรงกว่าท่าไม้ตายตัวมันเองและแรงกว่าท่าไม้ตายตัวอื่นๆด้วยแต่ปัญหาของมันคือระหว่างที่เรายิงเนี่ย เราต้องยืนนิ่งๆ ทำให้เราเป็นเป้าที่จะโดน damage ได้ง่ายๆเนาะแล้วก็ถ้ามอนหลบเราก็ยิงไม่โดน ซึ่งเขาก็มีการปรับ วิถีกระสุนให้ติดตามเป้าหมายด้วยนะครับสำหรับสกิลพิเศษ หมายความว่าหนึ่งยิงได้หลายครั้งมากขึ้นแล้วก็สอง ยิงโดนมากขึ้นโดนเต็มๆแรงๆไปเลยนะครับ อ่าข้อสามปรับปรุงให้สามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะ ที่ใช้ท่าไม้ตาย หมายความว่า ในขณะที่เข้าลายมันหมุนท่าไม้ตายเนี่ยเราจะขยับได้นะแล้วก็ เพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตายด้วย อ่าหมายความว่าตัวนี้เก่งขึ้นทั้งสกิลพิเศษและท่าไม้ตายเลยเพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะเฉิดฉายทั้งในวงกตและใน raid แชมป์เนี่ย มีโอกาสสูงมากๆนะครับเพราะว่าพอสกิลพิเศษใช้ได้หลายครั้ง เราก็สามารถใช้เซตโจรได้อ่าหรือจะทำ damage จากชุด ใหม่ๆเช่นชุด วีรบุรุษที่เพิ่ม damage สกิลพิเศษก็ดูมี potential เพราะกดสกิลได้สองครั้งเนาะแล้วสกิลมันแรงมากๆอยู่แล้วเนาะ อ่าเข้าลายนี่คือแบบ น่าลุ้นมากๆเลยใน patch หน้าอ่า ตัวต่อไปคุกกี้รสครีมโซดา ตัวนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าเขาจะปรับทำไม การปรับคือการเพิ่มความเสียหายที่ก่อโดยรวม คุกกี้โซดาเนี่ยมันเก่งของมันอยู่แล้วนะครับเก่งในทุกโหมดเลย ปัญหาของมันเพียงแค่ว่ามันเป็นตัวตีใกล้ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาขนาดนั้นนะ แต่เขาก็ buff damage มันขึ้นมาอีกก็จะทำให้มันเก่งขึ้นอีกทั้ง raid แชมป์แล้วก็วงกต รวมถึง raid ธรรมดาด้วยนะก็คือพูดง่ายๆโซดาเก่งขึ้นในทุกโหมด เก่งไปอีกเก่งแล้วเก่งอยู่เก่งต่อ อ่าต่อไปคุกกี้รสเลมอน เพิ่มความสามารถในการเสริมแกร่งให้เพื่อนร่วมทีมโดยรวม อ่าคุกกี้รสเลมอนนะครับไม่ใช่ผิวเลมอนก็คือตัวที่เป็น support เนาะ อ่าตัวนี้เข้ามาใหม่เพิ่มความสามารถในการเสริมแกร่งให้เพื่อนร่วมทีมโดยรวม ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับที่ทำให้คุกกี้รสเลมอนเนี่ยเล่นกับ ตัวละครธาตุอื่นๆได้ดีขึ้นเหมือนกีตาร์นะครับ คือปัจจุบันคุกกี้รสเลมอนเนี่ยมันเก่งนะแต่มันจะเก่งมากๆเมื่อเล่นกับธาตุแสง แต่ถ้าเล่นกับธาตุอื่นมันก็เก่งแต่ยังไม่เท่ากีตาร์เนาะผมคิดว่าการปรับครั้งนี้น่าจะทำให้ มันเป็นทางเลือกในการเล่นตัว support มากขึ้น อ่า เช่นเดียวกับตัวถัดไปก็คือ Blackberry เนาะ Blackberry เนี่ย เอ่อ patch note เขียนไว้เหมือนกันเลยคือ เพิ่มความสามารถในการเสริมแกร่งให้เพื่อนร่วมทีมโดยรวม อ่า ความหมายก็คือผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะอยากให้เรามีทางเลือกในการเลือกตัวละคร support เนี่ยได้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าไปไหนก็กีตาร์ไปไหนก็กีตาร์ไปไหนก็กีตาร์แต่เขาน่าจะมีการแยกประเภทของ support ให้มันชัดเจนมากขึ้น ถ้าให้ผมเดาหรือวิเคราะห์เนี่ยผมยกตัวอย่างว่ากีตาร์ buff damage เลมอนอาจจะ buff crit damage ส่วนแบล็คเบอร์รี่เป็นการ buff ลดเกราะธาตุอ่าอะไรประมาณนี้ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกผูกติดกับธาตุนั้นๆแล้วอ่าก็จะทำให้การเล่นเกมนี้ผู้เล่นสามารถเลือกใช้ support ได้หลากหลายมากขึ้น แล้วอาจจะเกิด comp ใหม่ๆ ขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับสำหรับการปรับเลมอนและแบล็คเบอร์รี่นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ตอนปรับจริงเนี่ยจะเป็นอย่างที่ผมบอกไหมอ่าแต่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าเกมจะหลากหลายขึ้นมากเลยอ่าต่อมาคุกกี้รสพิทาชิโออ่าเจ้าตัวโล่โล่แสงเนาะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายการโจมตีพื้นฐานเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายธาตุแสงอ่าอย่างแรกต้องบอกก่อนว่าเผื่อใครไม่รู้นะครับคุกกี้รสพิทาชิโอเนี่ยถ้าห้าดาวแล้วเรากด ultimate เนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมในขอบเขตนะครับโจมตีพื้นฐานได้แรงขึ้น ซึ่งมันเหมาะกับผิวเลมอนมากๆ เป็นตัวที่ดีมากๆสำคัญมากๆ การปรับครั้งนี้ผมแอบคิดว่ามันเป็นการ nerf นะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนจากการเพิ่มความเสียหายการโจมตีพื้นฐานเนี่ยเป็นการเพิ่มความเสียหายธาตุแสงแทน ซึ่งผมรู้สึกว่าความเสียหายธาตุแสงเนี่ยมันหาง่ายและมันเบากว่าการเพิ่มความเสียหายการโจมตีพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือเราต้องรอดูก่อนว่าเลมอนปรับอะไรอ่าแล้วเราได้ธาตุแสงเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันคุ้มไหมมันจะล้นไหมกับการโจมตีพื้นฐานที่หายไปนะ แต่ถ้าเบื้องต้นผมวิเคราะห์ว่ามันเป็นการ nerf ก่อนนะครับผมอ่าต่อมาคุกกี้รสหมาป่าเพิ่มความเสียหายที่ก่อในขณะที่ใช้ท่าไม้ตาย ก็ตัวนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ผมคิดว่าเป็นการปรับเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเล่นตัว damage เฉยๆเนาะแต่มันเป็นคุกกี้ระดับ rare ก็คิดว่าใครอวยก็น่าจะ happy นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมของเกมน่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากอ่าคุกกี้กล้าหาญเพิ่มความเสียหายที่ก่อโดยรวมก็เหมือนกันไม่น่ามีอะไร ไฮไลท์อยู่ที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือคุกกี้รสเพสโต้โหระพา หรือคุกกี้ลุงของเรานั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้เพิ่งเข้ามาได้แค่ สอง อาทิตย์ ก็มีการปรับสมดุลแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาไล่กันเป็นข้อๆ ข้อแรก เพิ่ม delay ก่อนและหลังการโจมตีชาร์จขึ้นเล็กน้อย อ่ะ มาถึงก็รู้เลยว่าโดน nerf การโจมตีชาร์จของคุกกี้ลุงคือการหมุนติ้วๆนะ การเพิ่ม delay ก่อนและหลังเนี่ยหมายความว่าก่อนจะหมุนอาจจะมีการชาร์จเล็กน้อย และหลังหมุนเนี่ยน่าจะมีหน่วงเล็กน้อย อ่า มัน nerf ยังไง หมายความว่าความต่อเนื่องในการใช้ skill ถัดไปอ่ะมันลดลง เช่น คุณหมุนอยู่แล้วคุณอยากจะสไลด์ คุณหมุนอยู่แล้วอยากจะกด skill พิเศษ คุณหมุนอยู่แล้วอยากจะกดท่าไม้ตาย มันน่าจะมีหน่วงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเล็กน้อยตรงนี้เราไม่รู้ว่านานแค่ไหน แต่เรารู้แน่ๆแหละว่ามัน nerf อ่ะ ข้อหนึ่งโดนแล้วนะ ข้อสอง เพิ่มการใช้เกจเมื่อเริ่มการโจมตีชาร์จ อ่ะ ตรงเนี้ยมันแปลได้สองอย่าง อย่างแรกคือ เมื่อเราเริ่มชาร์จเนี่ย เกจจะลดมากกว่าปกติก่อน แล้วค่อยลดลงมาลดแบบปกติเท่าเดิม กับสองคือระหว่างที่ชาร์จเนี่ย เกจจะใช้มากกว่าปัจจุบันไปเลย อ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ คือถ้าปัจจุบันใช้วิละหนึ่ง ถ้าเป็นข้อสองก็คือใช้วิละสองตลอดเลย แต่ถ้าเป็นแบบข้อหนึ่งก็คือเมื่อเริ่มหมุนวิแรกใช้สอง แล้ววิถัดไปจะลดทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเรื่อยๆ อ่ะ ซึ่งผมมาแอบคิดว่าเป็นแบบแรกก็คือลดสองแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง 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 ถามว่าเพราะอะไร เพราะมันจะสัมพันธ์กับข้อหนึ่งด้วย ก็คือเหมือนเขาต้องการลดความคล่องตัวของลุงโหระพาลงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยลุงอ่ะมันหมุนหมุนหยุดหยุดหมุนหมุนหยุดหยุดผิวมาก damage มันแบบต่อเนื่องแล้วก็ผิวไปด้วย แต่การที่เขาเพิ่ม delay แล้วการเพิ่มการใช้เกจเมื่อเริ่มชาร์จเนี่ย มันจะทำให้เราควรจะเล่นแบบหลอดเต็มแล้วหมุนยาวๆ หลอดเต็มแล้วหมุนยาวๆ เพื่อไม่ให้เสียเกจในการเริ่มหมุนใหม่จากการ nerf ในข้อสองนะครับ อ่า ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็คือเมื่อเริ่มหมุนจะใช้เยอะ และพอหมุนไปเรื่อยๆ ก็จะใช้ลดลงจนมันเป็นปกติ เพื่อลดความคล่องตัวไม่ให้หมุนหยุดหมุนหยุดตอนไหนก็ได้เหมือนปัจจุบัน อ่า โดนไปแล้วสองข้อ ข้อสาม เพิ่มความเสียหายการโจมตีชาร์จ อ่ะ อันนี้ชดเชยมา คือเราเสียความคล่องตัวไป แต่เราได้ damage ที่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ต้องมาดูว่าได้มากขึ้นแค่ไหน ถ้ามันได้มากขึ้นแบบมากๆเนี่ย มันจะดีมากเลย เพราะว่าจากข้อสองเนี่ย พอเกจเรามันหมดเร็วอะแต่ได้ damage ที่แรงขึ้นเนี่ย มันคือการที่ ดี พี เอส เราเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าถามผมผมคิดว่ามันแค่เป็นการชดเชย เพื่อความเท่าเทียมเฉยไม่น่าใช่การ buff ให้ damage แรงขึ้น อืม แต่เป็นการที่ทำให้ damage เท่าเดิม แต่ลดความคล่องตัวในการเล่นลงมากกว่า อ่า ประมาณนั้น ข้อสุดท้ายข้อสี่นะครับ พอเกจมันใช้มากขึ้น เขาก็ชดเชยด้วยการที่เพิ่มเกจจาก skill พิเศษ และท่าไม้ตายกลับคืนมาให้เรานะ แต่อย่างที่บอกตรงนี้เราไม่รู้เปอร์เซ็นต์การเพิ่มการลดนะ ไม่ว่าชาร์จใช้เกจเพิ่มแค่ไหน เกจที่ได้จาก skill พิเศษท่าไม้ตายได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้เนาะ ตรงนี้ก็เลยอาจจะประเมินยากนิดนึงว่า เอ่อ มันดีหรือไม่ดี แต่โดยรวมผมว่ามันแอบ nerf เล็กน้อยนะครับ ภาพรวมนะ จากทั้งสี่ข้อเนี่ย ผมว่ามันเป็นการ nerf เล็กน้อย ซึ่งวัตถุประสงค์คือลดความคล่องตัวของลุงลงนะครับ แต่ไม่ได้ต้องการลด damage เท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้ต้องการลด damage แต่ลดความคล่องตัวในการเล่นลง ให้มันแบบชะงึกชะงักต้วมเตี้ยมมากขึ้นให้เหมาะสมกับการถือค้อนหน่อย ปัจจุบันพี่แกปั่นหยุดปั่นหยุด นึกจะปั่นก็ปั่น นึกจะหยุดก็หยุด ตอนไหนก็ได้นะครับ เหมือนค้อนหนักแค่แบบ ยี่สิบ กรัมอะไรเงี้ย เออ ผมว่าก็ดูโอเคนะ ไฮไลท์ของอัปเดตเนี้ยจะอยู่ที่ข้าวลายกับลุงนะ อ่า ข้าวลายเนี่ยมีสิทธิ์กลับมาเฉิดนะครับ ส่วนลุงเนี่ยที่โดน nerf ลงมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่า nerf ลงไปชนกับข้าวลายหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้อัปเดตเนี้ยมันน่าสนใจและใหญ่มากก็คือ นอกจากการปรับ skill ของคุกกี้ตรงๆแล้วเนี่ย เขาปรับชุดเซตอุปกรณ์ในเกมด้วยนะครับ อ่า ซึ่งการปรับชุดเซตอุปกรณ์ในเกมเนี่ย มันส่งผลต่อคุกกี้อีกทอดหนึ่งนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่การปรับ skill แล้ว รู้เลยว่าตัวไหนตก meta ตัวไหนเก่งตัวไหนอ่อน เราต้องมาดูชุดที่เขาปรับด้วยเนาะ อ่ะ เริ่มกันเลย ชุดแรก เซตงานเลี้ยงฝนดาวตก เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ เงื่อนไขการใช้เอฟเฟกต์ และระยะเวลาการใช้เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง อ่ะ ชุดแรกเขาเขียนว่าเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์เลยนะครับ หมายความว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของทั้งเซตเลยนะ อ่ะ แล้วชุดนี้มันคือชุดไหน มาดูกันครับ อ่ะ มันคือชุดนี้ มันคือชุดของ บี บี นะครับ เอฟเฟกต์ปัจจุบันเนี่ยก็คือเพิ่มความเสียหายธาตุของเพื่อนร่วมทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ ทุกครั้งที่กด skill พิเศษ อ่า แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุมืด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หมายความว่าชุดนี้พอเรากด skill พิเศษแล้ว ความเสียหายธาตุมืดของเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่ม ห้า วินาที เท่าที่ดูมันเป็นชุดสำหรับ บี บี โดยเฉพาะ เพราะมันเพิ่มแค่ธาตุมืด ผมคิดว่าการปรับครั้งนี้เขาอยากจะทำให้ support อ่ะมันเล่นได้ universal หรือว่าเล่นข้ามธาตุกันได้ แต่ผมคิดว่าจากเทคตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์เนี่ย มันไม่น่าจะใช่แค่การเปลี่ยนจากธาตุมืดเป็นทุกธาตุ แต่เขาน่าจะรื้อเอฟเฟกต์ของชุดฝนดาวตกทิ้งไปเลย ถามว่าทำไมผมคิดอย่างนั้น อ่า เดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์ชุดมันก่อน อ่า buff ความเสียหายธาตุมืด ยี่สิบ วิ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ ทุกครั้งที่กด skill พิเศษ แล้วก็ตัวหมวกบวก debuff เนาะ อ่า ถ้าถามผมอะผมว่าการ buff ห้า วิตรงเนี้ยมันยังไม่ดีพอ แต่สิ่งที่ทำให้ผมคิดอย่างนั้น ว่ามันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเลย เพราะข้อที่สอง คือเซตนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย มันบอกว่าปรับปรุงค่า buff และระยะเวลาการใช้เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง อ่า เซตนักมายากลมีการปรับ ซึ่งเขียนว่าปรับปรุงเฉยๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง อ่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเซตมายากลเนี่ย อาจจะปรับแค่ตัวเลข ว่าจะ buff สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ย buff สิบสอง วิ สิบห้า วิ สิบ วิ เปอร์เซ็นต์จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะสำหรับชุดมายากล แต่มันจะไป relate กับชุดฝนดาวตกตรงที่ผมคิดว่าชุดฝนดาวตกเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็นเอฟเฟกต์เดียวกับชุดมายากลเป๊ะๆเลย ก็คือเป็นการเพิ่มความเสียหายธาตุเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เมื่อกด skill พิเศษแล้ว จะเป็นเมื่อกดท่าไม้ตาย คือสองชุดนี้จะเป็นเหมือนชุด mirror กันเลยในความคิดผมนะ อันนี้ที่ผมวิเคราะห์จากเทคนะ สองชุดนี้จะเป็นชุดที่ mirror กันเลย คือเอฟเฟกต์เหมือนกันเดะ ความต่างจะมีแค่อย่างเดียวครับ คือชุดมายากลน่ะจะบวกขยาย buff แต่ชุดฝนดาวตกเนี่ยจะบวก debuff อ่า อย่างที่ผมบอกคือผมคิดว่านักพัฒนาครับเขาต้องการลดความซับซ้อนในการบิวตัวละครลง ก็คือ support อะถ้าคุณเป็น buff คุณใส่ชุดมายากลไปเลย ถ้าคุณเป็น debuff คุณใส่ชุดฝนดาวตกไปเลย เข้าใจง่ายๆ แบบนี้เลย เอฟเฟกต์เหมือนกัน ตัวหนึ่งบวก buff ตัวหนึ่งบวก debuff อ่า อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ เป็นจริงไม่จริง เดี๋ยวเรารอดูวันที่สี่ธันวากันอีกทีหนึ่ง แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่านะตอนนี้การที่ buff มันไม่เหมือนกันเนี่ย และอันนึงบวก debuff อีก อันนึงบวก buff อีกเนี่ย มันเพิ่มความยุ่งยากในการใช้งานนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูอ่ะเหมือนเขาต้องการลดความยุ่งยากตรงนี้ลงเนาะ ทางการลดเซตอุปกรณ์ใหม่ลดนู่นลดนี่เนี่ย เหมือนเขาอยากจะให้เกมมันง่ายขึ้น บิวของง่ายขึ้น เข้าใจง่ายขึ้นเหมือนนี่ชุดนี้ ชุดทองคำชุดเนี้ยตรงไปตรงมา ตัวแปะธาตุทุกตัวต้องใช้ ผมว่าชุดนี้เป็นการดีไซน์ชุดที่ดีที่สุดแล้ว อ่า แล้วเดี๋ยวชุดดาวตกกับชุดมายากลเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะตามตามรอยเจ้าชุดทองเลย ก็คือตัว support ทุกตัวใส่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณใช้ debuff คุณไปดาวตก ถ้าคุณใช้ buff คุณเป็นมายากล อ่า อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า อ่ะ ชุดถัดไป ชุดนักพเนจรปริศนา อ่า ชุดนี้ผมเห็นหลายคนคิดว่ามันจะเป็นการ nerf นะ แต่ถ้าเราอ่านเนี่ยเขาบอกว่าท่อนบนเนี่ยจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์จากเพิ่มความเสียหายธาตุมืด เป็นเพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมด ส่วนท่อนล่างเนี่ยจะเปลี่ยนจากเพิ่มโจมตีธาตุมืด เป็นเพิ่มโจมตีธาตุทั้งหมด อ่านดูตรงเนี้ย มันไม่ใช่การ nerf นะครับ มันแค่ เปลี่ยน จากธาตุมืดเป็นทุกธาตุ เพราะฉะนั้นถ้าโคลาบีใส่ มันก็แรงเท่าเดิมครับ เพราะว่ามันก็ได้ buff เหมือนเดิม เพราะการบอกว่าทุกธาตุมันก็รวมธาตุมืดอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นไม่ได้มีตรงไหนที่ nerf เลยนะครับสำหรับชุดนี้ อย่างที่ผมบอกเลยว่า ถ้าตามที่ผมวิเคราะห์คือเขาต้องการให้การบิวตัวมันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นชุดนี้ การปรับเนี้ยจะทำให้ใช้ได้กับคุกกี้ทุกตัวในเกมนะครับ ทุกธาตุใช้คำนี้ดีกว่า ใช้ได้กับคุกกี้ทุกธาตุในเกม ไม่ได้ถูกจำกัดที่ธาตุมืดอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งโคลาบีใส่แรงเหมือนเดิม แต่ข้อที่สองก็คือ พอไม่จำกัดธาตุแล้วทุกตัวที่เป็นตัว damage ใช้ได้หมด อ่า และทีนี้มันใช้กับตัวไหนดี เราดูเอฟเฟกต์ของมันก่อนครับ สร้างความเสียหาย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีครบ หก ครั้ง แล้วก็เพิ่ม crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเราดูอย่างเงี้ย หมายความว่าต้องเป็นตัวที่เน้น การโจมตีหลายๆฮิต ถูกไหมครับ ซึ่ง โคลาบีเนี่ย มันโจมตีหลายฮิต และแรงอยู่แล้วด้วย แต่หลายฮิตนะ อ่า มันเลยใส่ชุดนี้แล้ว work พอเขาปรับชุดนี้ให้ใช้กับธาตุอื่นได้ แม้จะปรับแล้วก็ตามนะครับ เรามาดูสิ มีตัวไหนที่มัน โจมตีหลายฮิต อ่าสำหรับผมก็มีผิวเลมอน ใช่ไหม ถ้าชาร์จยิงยิงหลายฮิต แต่ผิวเลมอน ปัจจุบันชุดที่นิยมก็มีอยู่สองชุด คือ ชุดขนนก กับชุดนักล่า แต่ชุดที่ใกล้เคียงกับชุดนักพเนจรที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดขนนกเนาะ อ่า เราดูเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์ของชุดพเนจรเนี่ย คือได้ crit damage ที่หัว crit damage ที่เสื้อน่าจะเป็นความเสียหายธาตุ แล้วก็ที่กางเกงเป็นพลังโจมตีธาตุ แต่ชุดขนนกเนี่ย หมวกได้พลังโจมตี เสื้อได้เจาะเกราะ และกางเกงเนี่ย ได้พลังโจมตีธาตุ หมายความว่าชุดขนนกเนี่ยคือเน้นไปที่พลังโจมตีล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นตอนเราทำ option นะครับ เราต้องไปทำ op ที่เป็น cri cri damage เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ในขณะที่ ชุดนักพเนจรเนี่ย มันให้ทั้ง crit damage ให้ทั้ง crit rate เพราะฉะนั้นเรา น่าจะบิวตัวได้ง่ายกว่านะครับ แซม attack เข้าไป crit rate ไม่ต้องหลายช่องมากเกิน crit damage ก็ไม่ต้องหลายช่องมากเกินอะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ชุดเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลยนะ ชุดนักพเนจรเนี่ยอย่างที่ผมบอกโจมตีหกครั้ง จะได้ damage ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ออกไปอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ชุดขนนกเนี่ย บอกว่าจะมีความเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โดยมีโอกาสติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีพื้นฐาน หมายความว่า ทุกการโจมตี ห้า ครั้งเนี่ย มีโอกาส หนึ่ง ครั้งที่จะได้ damage เสริมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ชุดขนนกนะ หมายความว่า ห้า ครั้งได้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชุดพเนจรเนี่ยมันบอกว่า หก ครั้งนะ เห็นไหมเอฟเฟกต์แทบจะไม่ต่างเลยนะครับ เอฟเฟกต์แทบจะเหมือนกันเด๊ะเลย หก ครั้งการันตีหนึ่ง กับ ห้า ครั้งมีโอกาสออกหนึ่ง อ่า เอฟเฟกต์นะ แต่อย่างที่ผมบอกความต่างคือ ชุดขนนกเน้นไปที่พลังโจมตี ส่วน ชุดพเนจรจะเน้นไปที่ crit damage กับ crit rate อ่า ก็คืออย่างที่ผมบอกสองอย่างเนี้ย เอามาเทียบกัน ต้องเอามา test จริงอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าถามผมผมคิดว่า ชุดขนนกน่าจะกินอยู่ เพราะโอกาสออกคือ ห้าต่อหนึ่ง ในขณะที่ชุดนักพเนจรมันคือ หกต่อหนึ่ง damage ต่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เออ ตรงเนี้ยผมเลยคิดว่าชุดขนนกน่าจะยังดีกว่า และชุดพเนจรเนี่ย น่าจะหาตัวใส่ยังไม่ได้นะครับ อืม ตัวที่มี potential สุดก็คือตัวนี้แหละ ผิวเลมอน แต่อย่างที่บอกนะครับว่า ความแตกต่างเนี่ยคือโคลาบีอ่ะมันพลังโจมตีค่อนข้างแรงครับ เพราะฉะนั้น damage ที่ได้เพิ่มมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะมันแรงมาก เนาะแม้เงื่อนไขจะคือ หก ครั้งนะ อ่า แต่ในขณะที่เจ้าผิวเลมอนเนี่ย มันเป็นคุกกี้ที่พลังโจมตีค่อนข้างเบามากๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันก็ได้ skill หลักๆที่เป็น damage หลักของมันเนี่ย คือการโจมตีชาร์จ เนี่ย damage มันแค่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชุด ขนนกหรือชุดนักพเนจรที่ปรับใหม่เนี่ย damage เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย มัน damage เพิ่มเติมคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ามันคือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อีกทีนะ เออ เพราะฉะนั้น ดูเผินๆเหมือนจะดีนะครับ แต่ถ้าเทียบกับโคลาบีที่ damage แรงอยู่แล้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโคลาบีเนี่ยมันแรงกว่าเยอะเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมชุดนักล่า มันถึง ดีที่สุดสำหรับผิวเลมอน เพราะ มันเพิ่มความเสียหายโจมตีพื้นฐาน สิบห้าเปอร์ อยู่แล้ว แล้วเอฟเฟกต์เมื่อใช้ skill พิเศษได้อีก สิบห้าเปอร์ หมายความว่า ทุกการโจมตีอ่ะ ได้ damage ฟรีๆไปเลย แรงขึ้น สามสิบเปอร์ทุกนัด อ่า ทุกนัดแรงขึ้นไปเลย สามสิบเปอร์ทุกนัด ทุกนัด ทุกนัด ไม่ต้องมีเงื่อนไขตีห้าครั้ง ไม่ต้องมีเงื่อนไขตีหกครั้งเหมือนชุดขนนก หรือชุดพเนจรนะครับ ทุกครั้งที่ตีแรงขึ้นไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ up ดาวยิ่งเยอะก็แรงขึ้นไปอีก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกสองเซตที่เหลือกันนะครับ ก็คือชุด พายุหิมะของเยติกับเซตหมอสมุนไพรนะครับ เขาบอกว่า ปรับปรุงค่าเอฟเฟกต์ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นการเพิ่มลดตัวเลขเอฟเฟกต์ปัจจุบันเนาะ แล้วก็ปรับฟังก์ชันของเซต ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเงื่อนไขในการทำให้เซตมันทำงาน น่าจะเปลี่ยนนะครับ แต่คิดว่าเขาจะคง character ของมันไว้เหมือนเดิมก็คือ พายุหิมะเป็นเรื่องเกราะ สมุนไพรเป็นเรื่อง heal อ่ะ มาดูที่ชุดสมุนไพรก่อน ปัจจุบันเนี่ยก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆหกวิ จากการฟื้นฟูส่วนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าดูอย่างเงี้ย เดาเร็วๆเลยก็คือ อาจจะไม่ได้นับจากส่วนเกินแล้ว ก็คือแค่ heal ก็ buff เลย อ่า ถ้าเราต้องการลดความซับซ้อนของมันลงเนาะ เท่าที่ดูเนี่ยนักพัฒนาเขาต้องการลดความซับซ้อนและทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเนาะ ส่วนชุดพายุหิมะเนี่ยเป็นชุดที่เกี่ยวกับเกราะเนาะ ก็คือเมื่อเรามีเกราะเนี่ยจะลดต้านทานธาตุที่ตรงกับคุกกี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถามผมคือเขาอาจจะเพิ่มตัวเลขให้มันมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อยเกิน หรือ สอง ก็คือ อาจจะมีเงื่อนไขเช่นต้องกดท่าไม่ตายก่อนหรือเปล่า หรืออะไรทำนองนี้นะ แต่การลดเกราะอาจจะ stack ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามัน stack หรือเปล่าเนาะ เพราะตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดูน้อยเกินไปจริงๆ แต่ผมคิดว่าถ้า stack ได้จะ make sense เช่นทำได้ ห้า stack อ่า สร้างเกราะ ห้า ครั้งหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามัน stack ได้ สอง ครั้งก็ สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเนี้ยดูสมเหตุสมผลเนาะ ชุดมันจะเก่งขึ้นเยอะมากๆเลย หลายๆตัวที่ใช้โล่เนี่ย จะต้องมองชุดนี้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ถ้ามันลดเกราะได้มากกว่าเดิมเนาะ อ่า ในขณะเดียวกัน อย่างที่ผมบอกมันแยก character กันเนาะ ชุดเยติเนี่ยเป็นเกราะ ชุดสมุนไพรเนี่ยเป็น heal ปัจจุบันเนี่ยของ buff ของมันเนี่ยต้อง heal เกินนะ หมายความว่าเพื่อนต้องเลือดเต็มแล้วเรา heal เกิน เอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีถึงจะใช้ได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ universal หรือมันใช้งานยาก ยิ่งถ้าตัวคุณ heal ไม่แรง เพื่อนคุณเลือดไม่เต็ม เอฟเฟกต์มันก็ไม่ trigger นะครับ ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะเอาเงื่อนไขตรงนี้ออก ก็คือขอแค่คุณ heal อ่ะ ก็เพิ่ม attack เลย อ่า ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมคิดว่ามันน่าจะไปในทางนี้นะครับ อ่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เขาต้องการให้มันง่ายขึ้นจริงๆ แล้วการเลือกใช้ชุดเซตเนี่ย มันก็ควรจะง่ายๆ ตัวอะไรเป็นตัว heal อยากทำให้เพื่อนได้ buff ก็มาใส่เซตสมุนไพร อ่ะ make sense ปัจจุบันใครเป็นตัว heal ใส่เซตสมุนไพรไม่ได้ เพราะ heal แรงไม่พอ เซตสมุนไพรก็เลยใช้ได้แค่คาโมไมล์ที่ heal แรงที่สุดในเกม อ่า ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปการ preview ครั้งนี้กันอีกทีนะครับ อย่างแรกการปรับสมดุลคุกกี้ไฮไลท์อยู่ที่เข้าไลน์นะครับ กด skill พิเศษได้หลายครั้ง skill พิเศษติดตามเป้าหมาย ultimate และเดินได้ อ่า แล้วก็เพโตโหระพามีการ nerf นิดหน่อยนะครับ ชุดมีการปรับหลายชุดมากๆเลย ก็ต้องมารอดูกันวันที่สี่ธันวาคมทีนะครับ ว่าแต่ละชุดเป็นยังไง เดี๋ยวผมมารีวิวให้อย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ